นี่มัวแต่มองกระจกไงไม่มองทางเลยไงสวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้รับพัสดุจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้เดี๋ยวนี้นะครับอยู่กับผม Yliocy Express นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมมาซื้อรถก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นจากการซื้อรถเลยอ่ะไม่มีรถไปส่งของอะคิดดูแล้วกันอันนี้เราต้องไป spawn รถนะครับแล้วก็นั่งในรถโอเคจัดไปดิคือเดี๋ยวเหมือนผมต้อง spawn รถขึ้นมานะครับหลังจากซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ได้มาแล้วเว้ยแล้วขึ้นมาบนรถนะครับแล้วจากนั้นนะครับรับออเดอร์แรก Let's go ออเดอร์แรกของผมที่ไหนอ๋อตรงนั้นเองเหรอ เรียบร้อยนะครับผมเราได้รับพัสดุมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปโอ๊ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด Google Maps ก่อน Google Maps ให้เราไปส่งตรงนู่นนะครับผมโอเคได้สบายสบายทางนี้เปล่าวะ ใช่ๆๆๆขับไปทางนี้นะครับเดี๋ยวพอเจอทางดินเนี่ยให้เราเลี้ยวขึ้นไปนี่ไงทางดินแล้วเราเลี้ยวเลย อย่างงี้ๆไปทางบ้านลูกค้านี่ค่อนข้างที่จะทุรกันดารนะครับ โอ้โฮแต่ไม่เป็นไรผมนี่ไปได้ <laughs> โอ้โฮแล้วใครมันมาทำให้มันเป็นแหล่งเป็นอุ่มอยู่ตรงนี้แหล่งเป็นอุ่มเป็นหลุมเป็นแอ่งเออ อะโถ่เอ๊ยเดี๋ยวนะถูกทางเปล่าเนี่ยโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้องเลี้ยวขึ้นไปทางนู้นว่ะ โอเค นั่นไงมันมีอยู่ตรงนู้นมัน mark อยู่ตรงนู้นเฮ้ยพี่ๆๆๆโอ้โฮเกือบชนนะพี่ พี่ๆๆๆ <chuckles> พี่โอ้โฮ นึกโอ๊ยอื้อฮือชนหินเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรพัสดุยังโอเคอยู่อันนี้ถูกทางเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่งลองเช็กก่อนสิไม่ใช่โอ้โฮผิดทางโอ้โฮขออนุญาตกลับรถนะครับอันนี้โอ้กลับรถเลยกลับรถเลยผิดทางเป็นเรื่องปกติครับทุกคนผมมาทำงานวันแรกอะสิมันก็เลยแบบผิดทางกันบ้างใครมันจะไปถูกต้องตั้งแต่วันแรกล่ะไม่มีมีแต่น้อยน้อยแต่ก็ไม่มากโอ้มีนาคงนาข้าวตรงนี้ด้วยโอ้โฮ เรามาส่งของที่โรงตัดไม้เหรอใช่ไหมโอเคเราได้รับเงินมา1,400นะครับโอ้เยอะเยอะจัดเยอะจัดเราต้องไปไหนต่อทีนี้เอาแล้วไงยังไงทีนี้อ๋อแล้วก็รับพัสดุต่อไป โอเค พัสดุต่อไปนี่ต้องไปรับที่นู่นโอ้โฮต้องกลับไปไกลเลยเฮ้ยโอ้โฮแล้วมาชนทำไมเราก็ <tsk> เฮ้ยๆเอาๆไปไปเลยพี่อา โอเคครับพี่เออ เฮ้ยพี่ลงรถมาดีกว่ามาลงรถมาเลยดีกว่าเฮ้ยๆๆโทษๆๆๆเดี๋ยวรีบขับเดี๋ยวรีบขับไปโอเคๆโทษๆๆๆๆโอ้โฮเกือบแล้วเกือบโดนเล่นแล้วเกือบโดนเล่นแล้วโทษทีๆขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยววันหลังผมจะไม่ห้าวนะครับไปครับผมไปรับพัสดุกันผมว่าทางกลับมันน่าจะมีทางใหม่เว้ยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นทางลัดชัวร์ๆเลย ผมว่าผมจะไปทางลัดเว้ย ทางลัดอุ๊ยได้ๆๆเนี่ยดูจากทางแล้วน่าจะได้โอเค อันนี้คือเป็นการพัฒนาในหน้าที่และการงานนะอันนี้คือเขาเริ่มจะหาทางลัดในการไปส่งของแล้วไงเออเพื่อเป็นการประหยัดเวลานี่ถึงแล้วแป๊บเดียวไวมากไวมาก โอเครับของมานะครับแล้วก็ไปส่งที่เดิมเหรอที่เดิมอีกแล้วเหรอ โอ้โฮเขาสั่งอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยมีทางลัดแล้วเราก็สบาย เออทางไหนนะตะกี้เรามา <chuckles> มันมีทางแยกด้วยเหรอวะ อ๋อโอเคเราต้องเลี้ยวโอเคๆๆเราต้องเลี้ยวขวานะ เดี๋ยวจะจำไว้นะครับว่าตรงนี้มีทางแยกด้วยเดี๋ยวผมส่งงานนี้เสร็จผมต้องซื้อรถใหม่แล้วรถคันนี้มันไม่ไหวแล้วว่ะมันช้าไปอะโอ้โฮเร็วขึ้นเยอะนะเร็วขึ้นเยอะ เนี่ยดูดิเห็นเปล่าลงน้ำไปเลยเนี่ย คนเก่งๆเขาขับกัน พอแบบมีประสบการณ์แล้วก็เริ่มจะขับเป็นแล้วไงอืม <chuckles> ไม่น่าขับลงน้ำเลยแป๊บหนึ่งๆโอ้โฮนานเลยนานกว่าเดิมอีกทีนี้โอ้โฮแย่เลยแย่เลยไม่น่าขับตามเขามาเลยผมก็เห็นคนอยู่ในน้ำไงก็นึกว่าจะแบบเออเร็วขึ้นอะไรเงี้ยไม่เร็วขึ้นเลยนะครับ ช้ากว่าเดิมอีกโอ้โฮดูมันชิลนะไอ้หนุ่มคนเนี้ยดูมันแบบโอ้อืมนี่ไงนี่ไงมัวแต่มองกระจกไงไม่มองทางเลยไงมาแล้วครับผมมาส่งของครับผมเรียบร้อยแป๊บหนึ่ง <chuckles> ต้องลงรถมาก่อนแป๊บหนึ่งขอดูรถหน่อยสิมันมีรถคันใหม่ไหม รถคันใหม่นี่ Robux ทั้งนั้นแหละวะ <chuckles> เฮ้ยมันมีแต่ Robux เนี่ยแป๊บหนึ่งผมต้องกลับไปซื้อรถที่นั้นแน่เลยที่เราเคยซื้อคันนี้มาที่นั่นชัวร์มันต้องไปที่นั่นแน่ๆ ไปๆๆทางกลับไม่เคยเหมือนเดิมสักรอบอะไงยิ่งขับนานยิ่งประสบการณ์เยอะนะไอ้หนุ่มคนนี้เป็นไงล่ะ มีทางลัดทุกครั้งที่ขับผ่าน เฮ้ย ถูกทางเปล่าวะเนี่ยทางนี้เปล่า ทางที่เรามาทางนี้เปล่า ดู map หน่อยสิไม่ใช่แล้วโอ้โฮกูว่าแล้วมันไกลแปลกๆ ก็ว่าอยู่โอ้โฮไกลเลยทีนี้มาไกลเลยหลงมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โฮผิดทางผิดทางแล้วทำไมไม่มีใครเตือนผมเลยโอ้โฮตะกี้มีใครพูดไหมว่าแบบเฮ้ยพี่ผิดทางผมว่าไม่มีหรอกใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันน่ะสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันครับทุกคนไม่เป็นไรแต่คราวหน้าต้องเตือนนะถ้าเกิดผมขับมาทางนี้อีกเนี่ยโอเคไหม คราวนี้ผมจะปล่อยผ่านนะผมจะไม่โกรธผมจะไม่งอนนะโอเคเปล่าโอเคเราต้องดู map เรื่อยๆนะครับเราต้องเปิด Google Maps บ่อยๆ Google เออต้องดู Google Maps บ่อยๆนะครับอันนี้ไล่ไปทางนี้นะอาใช่ๆๆเนินทางนี้ถูกต้องเลยถูกต้องเลยถูกต้อง ผมจำเนินนี้ได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกอาใช่ๆๆถูกๆเหมือนในหัวที่ผมคิดเลยแล้วก็มาตรงนี้นะครับซื้อรถนะครับซื้อเลย นี่ไอ้หนุ่มสีฟ้า Optimus Prime เราอยากรับออร์เดอร์ใหม่แล้วอะมันมีแต่โรงเลื่อยเหรอวะเนี่ยนี่โรงเลื่อยอีกแล้ว มาแล้วครับโอ๊ย <chuckles> มาแล้วครับมาส่งของแล้วครับพัสดุที่สั่งไว้ มาถึงแล้วครับ โอเคครับผมผมอยากไปที่ไกลๆบ้างอะผมอยากไปผมว่าไปเต็นท์ดีกว่าผมอยากไปดูเต็นท์ว่ะเต็นท์แคมป์2น่ะเปล่าเดี๋ยวเราไปรับพัสดุก่อนนะครับก่อนที่จะไปเต็นท์แคมป์2กัน โอ้โฮนาข้าวใครเนี่ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับนาข้าวใครพอดีมันเป็นทางลัดอะครับ อ๋อไปรับพัสดุที่ใหม่ด้วยเหรอไม่ได้รับพัสดุตรงนี้แล้วเหรอ อ๋อโอเคๆไปรับพัสดุที่อื่นแล้วทุกคนเราได้มารับพัสดุที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมโอเครับพัสดุมา เฮ้ย อ้าวแล้วแคมป์อยู่ตรงไหนอะอ้าว เอาเคว้งเลยทีนี้ เดี๋ยว cancel ก่อนสิรับใหม่อีกทีอะผมว่ามันอาจจะบั๊กเว้ยมันไม่บอกว่าต้องไปส่งที่ไหนอะผมจะไปขับมั่วๆก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่ถึงอะมันก็ไม่เจอกันน่ะอืมคือผมว่าผมขับตามเข้าไปดีกว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยเออผมว่าเขาไปส่งที่เดียวกันกับผมแหละไอ้นั่นน่ะปั๊มน้ำมันไอ้ถังฟ้าๆอะไปแล้วๆเฮ้ยไอ้หนุ่มหนุ่มรอพี่ก่อนผมเป็นเด็กใหม่ครับพี่ขับตามเข้าไปขับตามเข้าไปเฮ้ย จะถึงเปล่าวะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยอ๋อนั่นไงโอ้มันมี mark ขึ้นแล้วนั่นน่ะโอเคๆอ๋อมันไม่ขึ้นในนี้แต่มันขึ้นตรงอ๋อโอเคได้ๆๆๆเราต้องขับเลนไหนวะอันนี้ต้องขับเลนนี้เปล่าเลนซ้ายเปล่าอันนี้ประเทศไทยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศนอกมันต้องเลนขวาอาเลนขวาก็แล้วกันนะผมว่านี่น่าจะเป็นแถวๆยุโรปอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนเหรอเฮ้ยแล้วผมรถผมจะขึ้นได้เปล่าเนี่ยโอ้โฮอยู่ข้างบนเลยเหรอไหวไหมลูกเออสู้เขานะลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูก บืนเข้าไปบืนเข้าไปลูกบืนเข้าไป บืนเข้าไปใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วลูกเห็นแสงแล้วลูก เห็นแสงแล้วลูก เห็นแสงแล้วลูก อืมบืนลูกบืนบืนหน่อยบืนอืมอืนอืนโอเคอืม โอเคนะครับถ้าเกิดคราวหลังเจอเต็นท์แคมป์2ก็ไม่ต้องมาแล้ว <chuckles> โอ้ ลำบ๊ากลำบากโอเคถึงแล้วไปลงทางนี้เลย ไปครับผม <chuckles> นี่ ตีลังกาเสียด้วย ไป รับของอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมว่าจะซื้อรถใหม่ด้วย เดี๋ยวส่งอันนี้เสร็จไปซื้อรถกันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผมอันนี้น่าจะไปทางไหนวะทางนี้แล้วกันอะ ไม่รู้อะมันเป็นทางแยกอะเดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นถนนใหญ่ให้ได้ โอ้โฮ โอเคถึงถนนใหญ่แล้วถนนใหญ่เสร็จปุ๊บต้องไปทางไหนนี่ต้องทางไหนวะเดี๋ยวดูก่อน มันยังไม่ขึ้นในแผนที่เลยวะต้องขับเลนขวานะครับทุกคนโอเค ขับให้ถูกเลนด้วยนะครับเดี๋ยวโดนตำรวจจับเอาโอเคแล้วก็เราต้องเลี้ยวซ้ายแล้ว อันนี้ต้องเลี้ยวเปล่าวะไม่รู้ว่ะ <chuckles> ขับตามใจมากอะตอนเนี้ยคือแบบอยากไปไหนก็ไปอะใช่เปล่าวะแปลกๆแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วถอยมาก่อนถอยมาก่อนอันนั้นข้างหน้าน่าจะตันดูดิ แล้วก็มาอย่างงี้แล้วก็ Let's go ทางนี้ทางนี้ ใช่แน่ๆใช่แน่ๆ โอ้โฮทางมันก็ไม่ได้ดีเท่าไรอะแต่แบบมันก็ทำความเร็วได้อยู่ไม่เป็นไรๆเงินมันดีเงินมันดีทางเนี้ยเงินมันดีโอ้โฮเป็นลานกว้างเลยเหรอตรงเนี้ยเป็นค่ายทหารเหรอหรือยังไงตรงนี้อาไป เรียบร้อยได้เงินมา7,000บาทเดี๋ยวเรากลับไปซื้อรถนะครับผมที่ตรงนู่นโอเค เป็นคนส่งพัสดุมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยชีวิตเนี่ย อุ๊ยแต่ขากลับเร็วกว่าเดิมเลยว่ะมันเป็นทางลงเนินอะขากลับอะพอพูดเสร็จก็ขึ้นเนินแล้วอะ โอเคมันก็อาจจะมีบ้างที่ต้องขึ้นเนินอุ๊ยถึงเลยเฮ้ยแจ๋วว่ะเงิน7,000อะซื้อคันไหนดีวะโอ้โฮขาดอีกนิดเดียวเองว่ะเฮ้ยเก็บตังค์อีกหน่อยดีกว่าว่ะมา นี่นาข้าวใครไม่รู้แต่ขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตเกี่ยวข้าวให้เลยแล้วกัน ไปส่งของ ขับผ่านนะครับผมนี่ขับผ่านก็พอเขารับพัสดุกันไวมากมาช่วยกันเลือกรถเร็วมา ซื้อได้หลายคันเลยอะสิ คันไหนมันเร็วสุดวะ โอ้โฮอย่างหล่ออย่างหล่ออะอา เฮ้ย โอ้โฮ รถผมเพิ่งซื้อมาใหม่อะพี่ผมแบบ <tsk> โอ้ เป็นรอยเลยเป็นรอยเลยโอ้โฮอันนี้ 2,100นะต้องไปรับที่ไหนอะโอ้โฮอ๋อนาข้าวผมจำได้นาข้าวผมขับเหยียบบ่อยตรงนั้นโอเคไปรับของที่นาข้าวนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเลยโอ้รถโคตรเร็วรถโคตรเร็ว โอ้สบายรับที่นาข้าวอะ โอ้โฮรถแรงจัดรถแรงมากโคตรชอบโอ้โฮดูดิดูดิดูดิซิ่งซิ่งจัดซิ่งจัด ขับผ่านเลย ขับเฉียดเล็กน้อยนะครับผมต่อไปไปส่งที่ตรงนู้นโอเคได้ดิได้ดิเดี๋ยวผมจะขับขึ้นถนนใหญ่นะรอบนี้ขี้เกียจขับบนดินแล้ว เราต้องไปทางไหนวะทางนี้เปล่าน่าจะใช่ทางนี้แหละ ไปๆไปๆเฮ้ยๆๆๆๆโอ้โฮเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้เสียตังค์แล้วไปขับยาวๆไปตามถนนนี่แหละผมว่าน่าจะถูกทางนะเฮ้ยโอ้โฮ ผิดทางผิดทางไอ้ทางนี้เราเคยไปแล้วนี่หว่าไอ้ตรงทางตันน่ะเราต้องไปส่งตรงนั้นนะทุกคนเข้าซอยเข้าซอยนี้เข้าซอยนี้ นี่ๆๆๆโอเคๆไปขับขึ้นไป แล้วก็พอมาทางนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ย อุ๊ยมีคนรถคว่ำว่ะ ขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู อา อ๋อ Delivery Cargo to the house in George นี่บ้านเหรอเนี่ย ถึงกับต้องลงรถมาดูเลยอะปกติไม่ลงรถมาดูนะ บ้านเหรอวะเนี่ยโอ้โฮ เอาเหอะว่ะ <chuckles> ไป เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปพักผ่อนแล้วครับผมวันนี้ก็เลิกงานสัก5โมงเย็นแล้วกันกำลังดีเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเอารถไปส่งที่เดิมก่อนทุกคนต้องจอดรถให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจ้านายเขาจะด่าเอา อาเรียบร้อย โอเคครับทุกคนเราก็ได้ทำการส่งรถให้กับ บริษัทขนส่งของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาทำงานใหม่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องเลิกงานก่อน เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบายครับ ไปแล้วกลับไปอาบน้ำกินคงกินข้าวดูทีวีดีกว่า